สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราพามาอยู่ที่หน้าปากซอยจรัล42 ค่ะ มากันที่ร้านข้าวขาหมูตัวเล็กนะคะเท่าที่ดูนะคะ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะคะ ขาหมูน่าทานมากๆเลยค่ะ ก็มาร้านข้าวขาหมูจะเป็นอื่นไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเราจะพามาชิมข้าวขาหมูกันนะคะเขาว่าร้านนี้มีทีเด็ดตรงไหนเดี๋ยวเราไปถามพี่เจ้าของร้านกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แล้วนะคะเราก็มาอยู่กับพี่บุญล้อมนะคะ เจ้าของร้านข้าวขาหมูตัวเล็ก สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะพี่บุญล้อมนะคะ สงสัยมากเลยค่ะพี่ทำไมร้านเนี่ยทำไมถึงชื่อข้าวขาหมูตัวเล็กคะ
เพราะว่าเจ้าของร้านตัวเล็กครับก็เลยตั้งชื่อตัวเล็กครับ
เจ้าของร้านตัวเล็กก็เลยตัวเล็กเนาะตามชื่อตามลักษณะของเจ้าของร้าน แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขามาทานข้าวขาหมูเนี่ยส่วนมากเขาจะสั่งไงคะเป็น
ส่วนมากจะสั่งเป็นหนังล้วนครับ
หนังล้วนจริงเหรอคะพี่
ครับเพราะหนังล้วนมันอร่อย
หนังล้วนอร่อยนะ ถ้าหนังล้วนอร่อยอย่างนี้เราก็ต้องสั่งหนังล้วนมาชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปชิม ข้าวขาหมูร้านพี่ตัวเล็กนะคะ ที่จรัลฯ42 กันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะก็เราได้เห็นหน้าตาข้าวขาหมูร้านพี่ตัวเล็กกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ปูต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ พร้อมกับข้าวขาหมูจานเด็ดจานนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในเทปหน้านะคะ